สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่ต่างประเทศอยู่เมืองไทยอยู่สปป.ลาวมาเด้อจ้าเนี่ยมากินตำบักหุ่งกัน <laughs> มากินตำบักหุ่งใส่อีปูดองแล้วก็ใส่หัวหอย ใส่หมึกนำ
นั่ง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 
ตำรวมมาจ้ามา
นั่ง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  นั่งนั่ง
แซ่บๆ
นี่แม่เนี่ย เอาจับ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  เอาจับจับจับมาที โดน เนี่ยดื้ออะไร
ผักกับขนมเส้นผักกับขนมเส้นอ้อมข้างอ้อมแอวไว้พี่น้อง
จับดีๆเด้อ คุณท้อง
อ้อมถาด <laughs> บ่แม่นอ้อมข้างอ้อมแอวอ้อมถาด
จะดีแล้วมันโตจับแน่นละจับไปจับไป จับแน่น
ก็กินแย่เปลือกมะขามเนี่ยบ่มะขามสุกด้วย
จับแน่นจับแน่น จับแน่นจับแน่น อย่ามือออกจับไป
อยากจะมะขามมันไม่มะขามหวาน
จับไปเด้อลูกเด้อจับแน่นเด้อ กินยากินยากินยา น้องเคยเห็นยาหรือเปล่า น้องเคยเห็นยาหรือเปล่า
แบบ
หรือจ้าหรือจ้าน้องเคยเห็นยาหรือเปล่า จับแน่นเด้อ เดี๋ยวเกี่ยวกับละมั่งหู อันนี้สร้างอันนี้ปลาเปิดโทษเปิดต้น เปิดต้นปลาเลย เปิดต้นไก่ กอไก่กอไก่กอไก่ไม่เอา ขอขวดของเรา บ๊ายบายจับดีๆจับดี จับดีไม่ที่โจ๊กแม่พอเอาเด้จับดีเด้อ นั่งดีนั่งดี นั่งดี
ผักนี่อย่างเดียวจ้ามื้อนี้
บอกคุณไปกินเลยที่อย่างเดียวจ้ะ อย่าไปจับจับปล่อยไปอิสระของมันมึงอย่าไปจับดึงไปได้หรอ
ย่างไปเอาสลัดมาจ้าว่าหั่น
เนี่ยมันไม่ดึงของน้องละ ยังไม่ดีอ่ะเนี่ย นั่งดีไหม มาหนังสือกอไก่หอกอไก่แท้ หนังสือ
ไปกินน้ำเย็น
กินเลยครับ กินเลย
เห็นแล้ว
เอิญ
พี่น้องมากินน้ำ
เอิญพี่น้องนั่นแหละ
พี่น้องครับ เอิญเร็ว เอิญก่อน
เหี่ยวนะ
มากินโซ่
กินแล้วเอิญ
เอิญพี่น้องมาเนี่ยพี่น้องครับ กินขนมเส้นน้ำแดงแนวได้ครับ อีปูจ้ะอีปูหน้า มัน เฮ้ยลูกออกไปนี่ปะ ขี่รถนะ ขับรถแดงๆไปลาไป
หนักหลับ
จะได้อ้วนเลย
มื่นตามากเลยหลับ หลับแล้ว หลับนะ จะตกตาย
สลัดอยู่สวนละเนี่ยจ้าได้ปลูก สลัด ได้เก็บมาเมื่อวาน มะขมกำลังพอดีกิน
เป็นอ่ะ
หวานเผ็ด มันกี่เผ็ด หยิบเอาหมองบ่เผ็ดด้อ กินแบบนี้ไปอ้ำอ้ำ อยากน้ำแม่ตัว
ใหม่ไทย พักแก่ขึ้นไทย ดาขึ้นฟ้า โอนลุนจ้า ขึ้นมาใหม่ไทย
ไปกิบมาด้า
อืม
มา
โอนลุนจ้า
อยู่ไกลมา
เขาจะขี้อุ่นจ้า นั่งดีๆนะอย่าตกนะครับ
นี่สิหล่อแล้วเห็นหัวหอยมามามา ชิดดาว
โอ้
อลีบัน
ให้ดูหน่อยสิเนี่ย
เร็ว
กินแซ่บๆนะ
คุก แล้วยานเป็นบักหอยแอนเซอรีดิบจ้ะ
สวัสดีครับ
อ้าว
แล้วนะ โคตรตำไม่เผ็ดก็กินได้ได้ไง
นอตซี
ไปสิ
ใส่เผ็ดนะ
อืม
อีปู
ใส่เผ็ด
นี่ไง
กินผักบุ้งนะผักบุ้งก็มาลวกให้เขากินนั่นน่ะ
อืม
ต้มใส่น้ำมัน
เขาก็กินอ่ะ เขาว่ามาคือห้อง
ก็ลวกผักบุ้งนะ เจ้ามันหยอดน้ำใส่น้ำเจ้า น้องสบายเลยได้น้องโจ
อาจารย์ไกลเซมิ
เอาจริง เอาตกบ้าจริงแม่ได้
แล้วปลาหายไป
ป๊าเอาเนี้ยดูตั้งเอง
ตามคนขี่คนหลานมันเพิ่นเรียกกันนั่นแหละ
เอามา เอามา
อยู่ก็สบายใช่ไหม สบายปะ สบายเนาะ
Oh, forget it.
ผู้หลักไม่บาย เป็นแล้ว ไม่บายก็เป็นตัวหนึ่งตัวไหม ตัวจะพ่นตัวหนึ่ง ก็โม่ได้หนึ่งไม่บายก็เป็น
เนี่ย อ่ะ
อร่อย but spicy.
กินไม่ได้ ไอคลิปเรากินมาได้จ้าอัน คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะจ้า
ป้าป้าตักนั่ง
สวัสดีจ้า